เกรุกน้ำบริการค่ะ เกรุกน้ำมาจากร้อยเอ็ดนะคะ มาเอาลงทานหีมาจากร้อยเอ็ดนะคะ
ปาดคือมาไก่แท้ บรรยากาศแห่งห่อนมันสิบบูดเบิดแล้วเลยคุณนาย ว้าย โอ้ย แม่แม่หยังล่ะบัดนี้ติดไม่ดอกเสียดออกกันเด้อ โอ้ยบ่แม่นไอติมเตนอบัดนี้เนาะ ผู้ฟังเอ๋ย พากันนั่งอยู่นี่ติดหนี้ทอกสอกันแน่บ่ เป็นหนี้อยู่บ่แม่ <laughs> ก็สิถามสำนันว่ามันนุ่งว่าสำใด ผู้ที่มีเงินใส่อย่าปล่อยไหลว่าเงินดอกบัดเขาบ่ใส่ดีมันสิยุงแก่เจ้าของ ผู้บ่มีเงินใส่อย่ายืมไหลว่าเงินดอกบัดบ่มีใส่หนีมันสิยุงผู้จ่ายเงินลำ เพิ่นมาเงินคำเจ้าเป็นเขาเขาหัวปลาถามดีกะสิให้ถามลายสิไลซน อย่าว่าตาหนีแล้วค่าคาเลขคันถามดีก็ได้ถามบ่ดีก็บ่ได้ดิ ขั้นแม่นสมควรได้มันบ่เสียสูญเป่าขั้นแม่นเอาถูกมองโอ้ยหน้ามองเอีย สี่หกแถมมาเด้อคนฟัง เอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ โอ้ยน้อมน้อมเอ้ยน้อมเอ้ย อ่ะมือนี่สีเฮ็ดไปจังไหนบัดนี้ปรึกษากันนี่แม่มาในซอยติ
อันเหมือนไปลงนั่นหีที่เอาไปฝากผัวจักหีแน่เนี่ยก็ซอย
โอ้ยมาหลายแถไปบ้านใดก็บ่เคยพอดอกลงท่านแนวนี้ ครับขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ไปบ้านใดก็บ่มีผู้ยองผมมีแต่บ้านปลาไหลบ้านเฮานี่ล่ะห้วยไหลนี่ล่ะกับบ้านม่อเหนือนี่ล่ะมาล่ำโชคชัยรอ ไปบ้านใดเขาคือว่ามาล่ำจะในมาปากกวางไตมันแถวพานาวา โอ้ยหาลังเทียอุกอังเอาเกิดชาติเดียวบ่ได้เป็นคนน้ำเขาได้เป็นมาล่ำซ้ำกันยังวะแต่ว่ามันก็ดีดิเป็นมาล่ำมันมีดีอยู่หลายอย่าง อย่างหนึ่งนั้น บ่เปียงเขาเจ้าของไปกินบ้านนั่นบ้านนี้อัตมันสีแรงสีถ่วมบ่ได้ขึ้นยากจ้าเทียแม่ไปบ้านใดเพิ่นก็หาสู่กินเขาในเราบ่ท่านบกเพาะคืนอย่างที่สองเงินค่าจ้างบ่ล่อคือเงินค่าสินบ่ได้ถาคือเงินค่าเลขว่าตะลงหันปอนใส่มือโลดเป็นบ่ใหญ่อย่างที่สามลูกไผ่เมียไผ่สนุกเด้งสนุกเดาตะบาลงหันได้ไปเย็ดใส่เขาขุมตะแลบ่รับรอง <laughs> อย่างน้อทางคุณน้อขึ้นนำกันแหละน้อบาดนี่น้อ นี่แหละพอเอ้ยเพิ่นมาเด็กมาเร็วโอ้ยมันย่ำเป็นตัวนี่หามึงเอ้ยเพิ่นมาสวยมาแล้วพาละให้ในห้อยทาปลาลำกันมาละกะดับมอนในละดึงต่างกันลำเดืองนั้นละกะลำเดืองนี่บ่หอยยังกิดไปเริ่มพอละสิติดตีจนละบะหอดีมีตาบ่หอเด้อละแม่นดินในเบ้ไว้บาดคง บาดคงเด้อลงเด้อละบายเดินเด้อละกะซุมพี่น้องฟังเร็วมนดิน เฮ้ยหายโยกบ่แค้นโยกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันปีไก่นี่คือเดาดีอยู่มอแค้นจอยกะได อันปีนี้เป็นจังไหนเดี๋ยวเนี่ย
ว่ามันเฒ่าไปนาบ่
โอ้มันเป็นมันเถ่าติพะนาแม่ เถ่าแล้วแล้วบ่ ถึงบ่ท่านแล้วสิเถ่าอีกอยู่ เอาเด้อพอได้อีลำพอพอสวยมาในโอกาสลำขันแข็งสวยมาในโอกาสลำขันแข็งสุคนสู่แต่งบทการบาดก่อนนี่แนวใดแม่นละก็แข่งมาดุดตุดพ่อสู่คนสู้ก็แม่นเป็นหมอหากินเลี้ยงปากบุตรเต้นทุ่งนาตาแม่นเต้นทำอะไรโอเตบุญกำนตสินเตทำไปอะไรไปสัวแพ้นั่นเดือสนะได้ห่วมมาแข่งสันนำล้วนแต่ตูแม่นงามงามมีเสียงมีซื่อจื้อเจ้าจื้อจำหน้าจำจาไปผิดไปข้าดูตุลบนเกแม่นละกะผู้ก็เป็นมันเพเป็นบ่คนมอครับเออนินนอติกกับยังไงเจ้าเป็นไผก็จะเป็นพันยาเท่าเป็นพระแม่ฮาราซาปกของฟงลาดหมอโชคชัยสิเป็นปันสาบาเจ้าเจ้าซ้ำเบื่อเจ้าเป็นเขยสิเป็นพรเท่าเจ้าเป็นเนาพันนกงกนาและแต่เป็นสันซาเชิญสบาสันเทียน อาปรึกษาแล้วสกอนประหันว่าสิล่องเบ้าเราบ่ท่านขึ้นมาพี่น้องให้ถามกันบัดนี้ใหญ่ล่ำล่ำนี่สีล่ำไปจะได้แน่หรือสีล่ำจุดแก้แปะเข่าไฟก่อนไฟบ่ถามให้ยุ่งยากลุ่งล่างอีหยังนองหูว่าต่อเสียแล้วถามแล้วว่าแตกตินเพราะฉะนั้นแล้วผู้วงมีก่อนนั้นมันหังเห็นได้ง่ายแม่นว่าขากระไตฮอดแต่ฮอดฟังนั่นแขนฟ้ากะบ่ยั่งเนาะเอื้อยเนาะอาปรึกษากันซื้อๆดอก